สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคย คลิปนี้มาเฉลยตรวจสอบความเข้าใจหน้า 42 หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม 2 บทที่ 6 รูปสามเหลี่ยมนะครับฝากกัน เช่นเคย กับทุกๆคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คลิปในช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ ตรวจสอบความเข้าใจแสดงวิธีหาคำตอบโดยใช้ข้อมูลที่กำหนด ต้นกล้ามีแผ่นไม้อัดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 70.7 เซนติเมตรนะครับด้านนี้ กับด้านนี้ 2 ด้านนี้ยาว 70.7 เซนติเมตรฐานยาว 60 เซนติเมตรฐานคือตัวนี้นะครับ และสูง 64 เซนติเมตรความสูงตั้งฉาก ทั้งหมดนี้ 64 เซนติเมตรถ้าต้นกล้าต้องการทาสีไม้อัดนี้เพียงด้านเดียว ดังรูปโดยส่วนที่เป็นสีน้ำเงินเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวรอบรูป 111 เซนติเมตรนะครับสีน้ำเงินนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ความยาวทั้ง 3 ด้านก็จะยาวเท่ากันนะครับซึ่งรวมกันได้ 111 ก็คือถ้ามาหาร 3 ก็จะเป็นความยาวของแต่ละด้านนะครับคำถาม ข้อที่ 1 ไม้ แผ่นไม้อัดนี้มีความยาวโดยรอบ เท่าไหร่นะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วใหญ่นี้มีความยาวโดยรอบเท่าไหร่ วิธีทำแผ่นไม้อัดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 70.7 เซนติเมตร ด้านละนะครับด้านประกอบมุมยอดมีอยู่ 2 ด้าน และมีฐานยาว 60 เซนติเมตรดังนั้นแผ่นไม้อัดนี้มีความยาวโดยรอบนะครับก็คือในวงเล็บ2คูณ 70.7 เพราะว่ามีด้านประกอบมุมยอดอยู่ 2 ด้านก็ต้องเป็น2คูณ 70.7 บวกกับฐานคือ 60 นะครับเท่ากับ 201.4 เซนติเมตร ข้อ 1 ตอบ 201.4 เซนติเมตร ข้อ 2 ต้นกล้าต้องทาสีเป็นพื้นที่เท่าใด นะครับทาสีสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้เป็นพื้นที่เท่าไหร่ก็คือหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเอง วิธีทำแผ่นไม้อัดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว 60 เซนติเมตรสูง 64 เซนติเมตร สูตรของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณความยาวของฐานสูงเท่าไหร่ครับสูง 64 ฐาน 60 ดังนั้นต้นกล้าต้องทาสีเป็นพื้นที่เศษ1ส่วน2คูณ64คูณ60นะครับก็ตัดทอนกัน2 1เป็น2 2 30เป็น60เหลือ30คูณ64เท่ากับ 1,920 ตารางเซนติเมตรข้อที่2ตอบ 1,920 ตารางเซนติเมตร ข้อ3ถ้าต้นกล้ามีสีน้ำเงินสำหรับทาพื้นที่ ได้ไม่เกิน500ตารางเซนติเมตรสีน้ำเงินนี้จะเพียงพอสำหรับทาแผ่นไม้อัดให้ได้ตามที่ต้องการหรือไม่นะครับก็หาพื้นที่ตัวนี้ ว่ามันเท่าไหร่ วิธีทำส่วนที่ ต้องทาสีน้ำเงินเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีความสูง32เซนติเมตรตามที่กำหนดมาให้นะครับ และมีความยาวรอบ รูป111เซนติเมตรแสดงว่ามีด้านยาวด้านละนะครับก็เอาความยาวทั้งหมด111หารด้วย3ก็เท่ากับ37เซนติเมตรเพราะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับเพราะนั้นด้านทั้ง3ด้านก็จะยาวเท่ากันก็เลยหารด้วย3พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณความยาวของฐานซึ่งในที่นี้เราจะได้ว่าฐานยาว37นะครับ สูงกำหนดมาให้แล้วคือ32จะได้ว่าส่วนที่ต้องการทาสีน้ำเงินมีพื้นที่เศษ1ส่วน2คูณ32คูณ37ก็ตัดทอนกัน2 1เป็น2 2คูณ16เป็น32เหลือ16คูณ37เท่ากับ592ตารางเซนติเมตร แต่สีที่มีอยู่ใช้ทาได้เท่าไหร่ครับทาได้แค่500แต่สีน้ำเงินที่ต้นกล้ามีสามารถทาพื้นที่ได้ไม่เกิน500ตารางเซนติเมตรอย่างที่โจทย์กำหนด ดังนั้นต้นกล้ามีสีน้ำเงินไม่เพียงพอสำหรับทาแผ่นไม้อัดให้ได้ตามที่ต้องการ ตอบต้นกล้ามีสีน้ำเงินไม่เพียงพอสำหรับทาแผ่นไม้อัดให้ได้ตามที่ต้องการเพราะขาดอยู่เท่าไหร่ครับขาดอยู่92ตารางเซนติเมตร สิ่งที่ได้เรียนรู้บอกลำดับขั้นการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหามีอยู่ว่าเต้ยมีที่ดิน2แปลงซึ่งอยู่ติดกันดังรูป เมื่อทำรั้วตาข่ายล้อมรอบที่ดินแปลงที่1ต้องใช้ตาข่ายยาว 42.1 เมตรที่ดินแปลงที่2มีพื้นที่เท่าใดนะครับแปลงที่1นี้ ความยาว 42.1 ก็คือด้านนี้บวกด้านนี้แล้วก็บวกด้านที่เหลือเป็น 42.1 นะครับเราก็จะหาความยาวด้านนี้ได้โดยการเอา 42.1 ลบ 13 กับ 10.1 นะครับก็จะเป็นความยาวด้านนี้ ทีนี้เขาต้องการหาพื้นที่นี้ก็อันนี้เป็นฐานสูงกำหนดมาให้แล้วคือ8 เมตรนั่นเองนะครับ ก็มาหาลำดับขั้นตอนในการหาพื้นที่ นะครับเพื่อหาคำตอบของโจทย์ปัญหานี้ซึ่งก็จะได้ว่า ขั้นที่ 1 หาความยาวของฐานของที่ดินแปลงที่ 2 ที่มีความยาวเท่ากับความยาวของด้านที่เหลือของที่ดินแปลงที่ 1 ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ซึ่งหาความยาวของด้านที่เหลือได้ โดยนำความยาวของตาข่ายที่ใช้ล้อมรอบที่ดินแปลงที่ 1 ลบด้วยความยาวของด้าน 2 ด้านที่กำหนดให้ก็คือ 10.1 กับ 13 นะครับ เอา 42.1 ลบ 10.1 กับลบ 13 ออก ขั้นที่ 2 หาพื้นที่ของที่ดินแปลงที่ 2 โดยใช้สูตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณความยาวของฐาน ก็จะได้คำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย มีข้อสงสัยหรือติชมอันใดก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ